ดีค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์จะทำแจ่วบอง ปลาร้าสับ สับแล้วก็เอาไปปั่นอีกทีนึงกลัวมันมีก้าง มันเป็นปลาขาวไง แล้วก็เดี๋ยวคั่ว หอม กระเทียม ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ ซอย แล้วก็เดี๋ยวเรามาคั่ว ก็มีพริกคั่ว แล้วก็ปลาร้า โอเคค่ะ คั่ว คั่ว คั่วเครื่องก่อน คั่วเครื่องก่อนนะคะ ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ใบมะกรูด คั่ว คั่ว คั่วให้เหลืองเลย แล้วปลาร้าสับแล้วเคี่ยวก็เอาไปปั่นอีกทีหนึ่งกลัวมันมีก้างเป็นปลาขาว เอ่อ เคี่ยวจะมาคั่ว คั่วให้สุกด้วย เป็นแบบแจ่วบองสุก โอเค เหลืองแล้ว ใช้ได้ ต่อไปนะคะ ผัดปลาร้าต่อเลยค่ะ เอ่อ ใส่มะขามลงไปด้วย มะขามเปียก แล้วถ้าเราเอาไปผัดอ่ะ เวลาเราเก็บไว้ ถ้าเราทำเยอะๆ เก็บไว้นานๆอ่ะ มันจะไม่เสีย มะขามอะไรทุกอย่างเราต้องเอาไปผัดไปคั่วไปคั่วให้สุก คั่วให้แห้งอะไรเงี้ย เวลาเราเก็บไว้ในกระปุก มันจะไม่เสีย ถ้าสดๆนี่เราก็ทำส่วนน้อยไง สดๆเราก็ทำแล้วก็กินเลย มะขามก็ใส่ลงไปคนด้วยกันเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เราตักขึ้นเลย ต่อไปนะคะ โขลกเลยค่ะ โขลกเครื่องก่อน อืมหอม ปลาร้าที่เราคั่วไว้ลงเลย โอ้ยร้อน ปลาร้าร้อน พริกป่น ใส่หมดไม่ไหวอะเผ็ด อืมหอมดีจัง ชิมสิ อร่อยอร่อย อุ้ย ลืม ผงนัว แหมลืมได้ไง เนี่ยทำอย่างนี้นะ เก็บไว้ได้นานไม่มีการขึ้นรา หอมหอม จิ้มข้าวเหนียวร้อนๆหืม อร่อยอร่อย เสร็จแล้วก็โรยนี่ลงไปเลย ต้นหอมผักชี <laughs> อืมแจ่วบองสูตรเคลียร์เอง โอเค ตักใส่จานเลยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แจ่วบองค่ะ นี่น่ากินมากเลยนะคะ แจ่วบองสูตรเคลียร์เอง กินกับผักสดๆ กินกับไอ้นี่ด้วยกระเทียม กระเทียมแล้วก็มะเขือเปราะ แครอท แตง ถั่วฝักยาว ไข่ต้มค่ะ ของคู่กัน นี่ค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ กดไปเถอะค่ะ ถ้าไม่อยากกดก็ไม่ต้องกด ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ